ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay กับเกม 鬼滅の刃 นะคะ หรือว่าเกมดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะ วันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่ามีอัปเดตนะคะ ใหญ่เข้ามาถึง 2 อย่างด้วยกันเองนะ เพราะว่าอย่างแรกนะคะก็คือการนำเอาเจ้าตัวโอบาไนนะคะ เสาหลักอสรพิษเข้ามานั่นเองนะ และอย่างที่2นะคะก็คือเป็นอัปเดตกิลนั่นเองนะ เป็นระบบตีกิลนะคะ ที่สามารถให้ตีกิลเนี่ยแล้วก็เอาไปประมูลเพื่อเอาพวกของนะคะ เป็นอาวุธเทพเข้ามานั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าเอาทั้งระบบอาวุธเทพเข้ามา แล้วก็ตัวละครใหม่เข้ามาเลยนั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพามาดูสกิลโอบาไนนะคะ แบบเซิร์ฟๆเนาะแบบดูแบบผ่านๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปอธิบายเรื่องตัวระบบกิลนะคะ ที่เป็นตีกิลแล้วก็เรื่องระบบอาวุธเทพนั่นเองนะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลย อยากเติมเกมแต่ยังไม่มีร้านประจำหรอ นี่เลย Elasticshop เติมเกมมือถือราคาถูก ง่ายสบายกระเป๋ารวดเร็วสุดๆ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะเขาอะจดทะเบียนการค้าถูกกฎหมาย ปลอดภัย การันตีไม่มี refund 100%เปิด 8 โมงถึงตี 2เลยเด้ออ้าย และนี่นะคะก็คือเสาหลักตัวใหม่นะคะโอบาไนนะคะน้องงูนะคะหรือว่าเสาหลักอสรพิษนั่นเองนะ ก็ตอนนี้นะคะคือเพิ่งเอาโมเดลเข้ามาเนาะคาดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยตู้ก็น่าจะเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคือโมเดลมาก่อน ซึ่งพรุ่งนี้ตู้น่าจะเข้ามาก็น่าจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่เจลงคลิปพอดีเนาะนี่ก็เป็นน้องเสาหลักงูนะคะ ซึ่งเจเดาว่าไม่โอบาไนก็ซานามิเข้านะคะ สรุปเขาเอาโอบาไนเข้าจริงๆนะคะ ซึ่งโอบาไนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครนะคะที่โจมตีเดี่ยวค่อนข้างแรงมากๆ คือล็อกตัวไหนตายตัวนั้นนะ เดี๋ยวมาดูสกิลกันว่าทำไมถึงบอกว่าล็อกตัวไหนตายตัวนั้นนะคะสำหรับโอบาไนของเรานะคะเขาสกิลโจมตีปกตินะคะ เป็นสกิลโจมตีหมู่นะคะทำ damage 150%นะคะของ ATK นั่นเองเนาะแล้วก็พอโจมตีเสร็จนะคะ ก็จะได้โล่นะคะ เป็นเหมือนเกราะนะ เป็น 40% HP นั่นเองเนาะซึ่ง base จากตัว ATK ของเขานั่นเองนะ แล้วก็ถ้าตัว Target นะคะมีสถานะ Identify นะคะ ซึ่ง Identify เนี่ยเป็นสถานะที่เป็น Passive ของเขานั่นแหละ เขาก็จะมีโอกาสอีก 80%นะคะที่จะใบ้ศัตรูนั่นเองเนาะเป็นเวลา2 turn ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้นะคะเป็น passive skill ของเขานะคะ passive skill อันแรกเนี่ยก็คือไม่มีอะไรก็มีบอกเฉยๆว่ามีเพิ่ม ATK มีเพิ่ม HP มีเพิ่มคีอะไรประมาณนี้นะตอนเริ่มเกมประมาณนั้นนะ แล้วก็มีการเพิ่มเขาเรียกอะไรอะเป็นเขาเรียกเป็นฟังก์ชันให้กับทีมเราฝ่ายเราเนาะก็จะเป็นตัว Battle Litany ตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเพื่อนทุกคนเนี่ยก็จะได้เหมือนกับบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะของ Max HP นั่นเอง 2%เนาะประมาณนี้แล้วก็เพิ่มคีย์เพิ่มอะไรไปนั่นแหละนะ แล้วก็นี้ Ultimate ของเขานะคะ บอกเลยว่า Ultimate เนี่ยคือโจมตีแรงโคตรๆนะคะ บอกเลยว่าล็อกตัวไหนตายตัวนั้นนะคะ เพราะเขาจะทำการล็อก target นะที่เลือดต่ำที่สุดนั่นเอง แล้วทำการโจมตีตุ้มเดียวเข้าไปที่ damage 220%นั่นเองเนาะ แล้วก็ถ้า target หรือศัตรูนะคะ ตัวไหนติด identify นะ เขาก็จะทำการเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะคะ 20%นั่นเองเนาะประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่า damage ตรงนี้จะ based on นะคะ max HP ของเป้าหมายเรานั่นเองนะ แต่ก็จะไม่เกิน 500% ของ ATK ของเจ้าตัวโอบาไนนั่นเองประมาณนี้เนาะแล้วก็เขาบอกว่าถ้า โจมตี แล้วอันนี้ไม่แน่ใจคือโจมตีแล้วตัวเป้าหมายไม่ตายมีโอกาส 70% ที่จะ ใช้ตัว Sharpen Eye นะคะซึ่ง Sharpen Eye ก็คืออันนี้นั่นเองเนาะก็จะลดฮิลประมาณนั้น ซึ่งไอ้นี่คือสถานะ Identify นะคะที่เขาบอกว่าจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะนี้แล้วก็โจมตีแรงขึ้นนะซึ่งไอ้ตัวนี้เขาก็บอกว่าเหมือนกับถ้า หลังจากที่เป้าหมายนะคะขยับนะ ก็จะมีโอกาส 50% นะคะที่ โอบาไนเนี่ยจะแจกสถานะ ตัว Sharpen Eye Sharpen Eye ก็คืออันนี้นะคะเป็นลดฮิลเนาะ แล้วก็มีการพูดว่า แล้วก็จะใส่สถานะ Identify ไปให้ตัวเป้าหมายด้วยนั่นเองเนาะซึ่งไอ้สถานะ Identify ตรงนี้ก็คือ เขาบอกว่าเหมือนจะ ต้าน damage ลดลง 5% heal ลดลง 15% อะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะก็โอกาสติดง่ายอยู่นะคะ เป็นคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสได้เปิดเดี๋ยวมารีวิวเต็มๆให้อีกรอบหนึ่งเนาะแต่คร่าวๆก็คือจะประมาณนี้จุดเด่นของเขาก็คือโจมตีแรงนั่นแหละแต่จะเป็นโจมตี damage เดี่ยวนะถ้าใครจะปั้นนะใครจะใช้จะเอานะคะก็แนะนำว่าอย่าเอามาทับซ้อนตำแหน่งกิยูหรืออย่าเอามาทับซ้อนตำแหน่งของอาคาสะอะไรประมาณนี้คือ ตอนนี้บางคนอาจจะใช้ทั้งกิยูทั้งอาคาสะอยู่ร่วมทีมเดียวกันนะคะก็ถ้าจะเอาโอบาไนเนาะแบบใครเป็นตัวอวยน้องงูนะคะอยากใส่โอบาไนไปในทีมก็แนะนำให้ปลดออกสักตัวหนึ่งอาจจะปลดยูกิยูตัว ชุดวอร์มออกแล้วก็ใส่ตัวนี้แทนเนาะไม่งั้นตัวโจมตีเดี่ยวจะเยอะเกินไปในทีมเนาะแล้วก็ตัวนี้จริงๆไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะเพราะว่ามีตัวแก้ทางอยู่นะพวก skill ที่มันเป็นตายฟื้นตายเกิดอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าไปเจอตี้ที่แบบ ใช้ตายเกิดแล้วมีเนซึโกะขึ้นมาเขาก็จะฮิวเต็มหลอดนะคะตัวนี้ก็จะใช้งานได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะประมาณนั้นมากกว่าเนาะก็แล้วแต่ใครจะเปิดนะคะตัวนี้ถ้าตัวอวยใครก็นั่นแหละจัดเต็มนะคะเพราะว่าน้องเขาก็ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะตอนนี้ทางเซิร์ฟจีนก็เป็น meta อยู่ก็ยังใช้กันอยู่นะคะเพราะว่าเป็นตัวโจมตีเดี่ยวที่ค่อนข้างแรงมากๆประมาณนี้ แล้วก็ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึงนะคะที่เขาเข้ามาเพิ่มเติมนะก็คือตรง guild boss นั่นเองนะตรงนี้เนี่ย เป็น เรานะคะก็จะมาตีเข้าร่วมตีเนาะตีบอสตรงนี้ซึ่งมันจะเป็นแบบ cross server นะคะเป็น X server ก็คือมีตี ผ่านเซิร์ฟด้วยอะไรอย่างนี้ซึ่งถ้าตีเสร็จปุ๊บได้อะไรนะคะตีเสร็จปุ๊บจะสามารถเข้าไปประมูลของได้นะซึ่งจะเปิดเวลา2 ทุ่มนะคะแบบของกิลเนาะก็คือประมูลกันในกิลของตัวเองนะคะแล้วก็ ถ้าเวลา 2 ทุ่มครึ่งตรงนี้เนี่ยก็มาประมูลแบบ ข้ามเซิร์ฟเวอร์นั่นเองเนาะซึ่งไอของที่ประมูลเนี่ย ก็จะเป็นนี่อาวุธเทพนะคะซึ่งอาวุธเทพแต่ละอันก็คือ โคตรโหดโคตรอันตรายใส่ทีพลังอัพเป็นหมื่นนะบอกเลยซึ่งแต่ละอันนะคะก็จะมีความเหมาะสมนะ ต่างกันนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเหมาะกับสาย DPS เนาะ อันนี้เหมาะกับสาย heal นะคะ อันนี้ก็เหมาะกับสาย heal ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมา อธิบายอีกทีนึงว่าแต่ละอันมันเพิ่มอะไรลดอะไร แล้วเหมาะใส่เหมาะกับตัวไหนเนาะ เดี๋ยวจะเอาของทางเซิร์ฟจีนมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าเขาเน้นใส่ตัวไหนกันบ้างเนาะอันนี้ก็เห็นใส่กันเยอะนะคะ เห็นอาคาสะใส่ อันนี้ก็พวก DPS ใส่เหมือนกันประมาณนี้ อันนี้ก็เรนโงคุประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงเจมาอธิบายอีกทีนึงในช่วงตรงนี้เนาะ แต่ว่านี้ก็คือเดี๋ยวมาตีบอสปกตินะคะ แล้วก็ตีเสร็จปุ๊บก็มีโอกาสเข้าไปประมูลนะ ก็อย่าลืมนะคะ มาประมูล2ทุ่มเนาะ ถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลยนะ คือ ถ้าสมมุติมันเลย2ทุ่มไปเป็น2ทุ่มครึ่งมันก็จะมาประมูลแบบประมูล ข้ามเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เนาะ ซึ่งของแต่ละอันก็ต้องบอกเลยว่าโคตรดีนะคะ คือโคตรโคตรโหดโคตรอันตราย แต่ก็ต้องใช้เพชรในการประมูลนั่นเองเนาะตรงนี้ ของที่เราจะประมูลนะคะ อันนี้ก็เป็นประมูลแข่งกับกิลด์ตัวเองนะ ก็ใครให้เยอะสุดนะคะ ก็ได้ไปนะคนนั้น แนะนำว่าใครที่เป็นอยู่กิลด์ที่ไม่ค่อย active เท่าไหร่ก็จะได้เปรียบหน่อย เพราะว่าแบบไม่ค่อยมีใครมาแย่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ใครอยู่กิลด์แบบกิลด์หลักๆ กิลด์ใหญ่ๆ แบบเป็นกิลด์ top เซิร์ฟอะไรเงี้ยก็จะยากๆลำบากนิดหน่อยนะกว่าจะได้ของแต่ละชิ้นนั่นเองนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นประมูลข้ามเซิร์ฟเวอร์นั่นเองเนาะ ก็ เพื่อนๆก็ใครตีตัวบอสตัวนี้เสร็จปุ๊บก็มาแบบส่องดูได้ว่าเขามีอะไรประมาณนั้น ซึ่งของแต่ละอย่างก็บอกเลยว่าเป็นของดีนะคะ ใส่แล้วคือช่วยเสริมพลังเสริม CP ได้อย่างแน่นอนนะ แต่ช่วยอะไรบ้างเหมาะกับตัวไหนบ้างเดี๋ยวเจมาทำคลิปอธิบายแยกอีกทีนึง เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนั่นเองนะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะ ยังไงที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะแล้วเจอกันใหม่เมื่อเจอไอ